สวัสดีครับ ผมลีฟจาก AppleSheep นะครับ วันนี้จะพูดถึง iPad นะครับ 2 รุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ ในปัจจุบันจะมี 2 รุ่นด้วยกันคือ iPad Gen 9 ตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาที่ 11,400 บาท และ iPad Air นะครับ ราคาอยู่ที่ 20,900 บาทนะครับ กับตัว iPad Air 5 ที่เพิ่งเปิดตัวมาเมื่ออาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ฉะนั้น 2 รุ่นนี้ขายดีมากๆ ขายดีถึงขนาดที่ว่าเครื่องเนี่ย หาแค่มีตังค์นะครับ แต่หาซื้อไม่ได้ เพราะเครื่องมันหายากมากๆนั่นเองนะครับ ฉะนั้นสำหรับ Air นะครับ ถ้าใครต้องการนะครับ ก็เริ่มไป pre-order กันได้แล้ว ไปจับจองกันได้แล้วนะครับ Gen 9 ณ ปัจจุบันสถานการณ์บางร้านถึงกับต้อง pre-order ด้วยซ้ำนะครับ หรือว่าสั่งจาก Apple ก็จะรอประมาณเกือบๆ3อาทิตย์ถึง 1 เดือนเลยด้วยซ้ำในบางช่วงเวลานะครับ อันนี้ก็ต้องลุ้นกันประมาณหนึ่ง ทีนี้หลายคนจะมีคำถามว่าเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับสองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เราเล็งมาแล้วนะครับ จะซื้อ Gen 9 หรือซื้อ Air ดีนะครับ ผมบอกเลยครับ ถ้าใครเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ คณะทั่วไปต้องการใช้ iPad ไว้แค่จดเรียนทำงานเบื้องต้น ดูหนังต่างๆนานา อันนี้พูดถึงนักเรียนนักศึกษาและคนทำงานในเบื้องต้นด้วยนะครับ ต้องการประมาณนี้นะครับ iPad Gen 9 หรือ iPad ตัวเริ่มต้นของ Apple ตั้งแต่ Gen 7 Gen 6 Gen 7 Gen 8 Gen 9 เนี่ยรวมถึง Gen 10 ที่กำลังจะเปิดตัวในเดือน 9 นี้แล้วนะครับ เป็น iPad ที่คุ้มที่สุดในโลกครับ เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน แต่สิ่งที่ได้นะครับจะเหมือน iPhone SE ปัจจุบันเลยครับ ราคา 15,000 ได้ชิป A15 เหมือน iPhone 13 Pro Max ที่ราคา 3-4 หมื่นเนี่ยความแรงเท่ากัน แต่ข้างนอกไม่เท่ากัน ฉะนั้นอยู่ที่เรื่องของดีไซน์และความชอบนะครับ ต้องการความแรงความคุ้มในการประหยัดในการใช้งานไปที่ Gen 9 เลยครับ ซื้อได้แน่นอน และบางคนได้ยินเมื่อกี้บอกว่า Gen 10 จะมาช่วงเดือน 9 ต้องรอหรือไม่ ผมบอกเลยครับ ถ้าต้องการจริงๆนะ หรือว่ารวมถึงว่าไม่ต้องการจริงๆ แต่กำลังเลอยู่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องรอครับ Gen 6 Gen 7 Gen 8 Gen 9 ทิศทางที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะเกือบ body เดิมนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือชิปที่แรงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ และหน้าจอที่อาจจะเหมือนเดิมเราจะใหญ่ขึ้นอีกประมาณแค่ 0.3 นิ้วกับกล้องที่ดีขึ้นหน่อย ฉะนั้น iPad คนไทยส่วนใหญ่ใช้คุณภาพกล้องไม่ใช่เรื่อง concern เท่าไหร่สำหรับกล้องหลังนะครับ กล้องหน้าปัจจุบันมี Center Stage อยู่แล้วโอเคแล้วนะครับ ชิปปัจจุบันมันก็เพียงพอต่อการใช้งานเกือบจะทั้งหมดแล้ว ถ้าเราไม่ได้ตัดต่อหรือทำรูปอะไรจริงจังขนาดนั้นนะครับ Gen 9 ถ้าอยากซื้อซื้อได้เลยไม่ต้องรอนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่า Gen 9 เหมือน SE ทรงมันเชย มันค่อนข้าง ไม่น่าใช้ มันเป็นอะไรเดิมๆ Apple Pencil 1 ท่าทางชาร์จก็ประหลาด ไปซื้อ iPad Air 5 เลยครับ ไปซื้อตรงนั้นผมมองว่าคุ้มมากๆ โดยเฉพาะกับสเปค 64 กิกราคา 20,000 ที่ใช้งานได้อีกประมาณถึง 4-5 ปีกับชิป M1 นี่คือ 4-5 ปีคือขั้นต่ำเลยนะครับ ถ้าเราไม่เกิดเบื่อมันขึ้นมาหรือทำมันตกแตกก่อนเนี่ย iPad Air 5 อายุการใช้งานนะครับ ตั้งแต่เรียนม .6 จนจบปี 4 เนี่ย เอาอยู่แน่นอนตัวเดียวนะครับ iPad Gen 9 กับ Gen 10 จริง ๆ ก็รองรับเช่นเดียวกันนะครับ มันอยู่ใช้ถึงประมาณ 3-4 ปี แต่ปีที่ 5 เนี่ยไม่ได้ว่ามันช้าลงนะ แต่คิดว่าในปัจจุบันทิศทางของซอฟต์แวร์กับแอปต่างๆ ที่พัฒนาเร็วขึ้นมากๆ มันอาจจะเริ่มไม่รองรับแอปที่มันต้องใช้การประมวลผลที่ค่อนข้างเยอะมากๆ ในอนาคตกับ Metaverse กับอะไรต่างๆนานาที่อาจจะเกิดขึ้นในเร็วนี้นะครับ ทั้ง2เนี่ยมีความจุที่ใกล้เคียงกันมากคือ 64 กิกกับ 256 กิกนะครับ หลายคนจะมีคำถามว่าตัวเริ่มต้น 64 กิกเพียงพอหรือไม่นะครับ ผมบอกเลยว่า ถ้าจะใช้ให้พอมันพอได้ แต่มันจะพอได้จนถึงประมาณแค่ 2-3 ปี แบบเราไม่หงุดหงิดนะครับ คือเราใช้ iCloud ใช้ Google Drive เราใช้ external ได้กับ iPad Air กับ iPad Gen 9 ลำบากนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็น Lightning ฉะนั้นพวกนี้เป็นสิ่งที่เรายืดหยุ่นเพื่อใช้มันได้นะครับ แต่เอาพอจริงๆ และกะใช้ยาวจริงๆ ไปที่ 256 ครับ จะเป็นอะไรที่เพียงพอที่สุด Gen 9 ถ้าทำได้อยากให้ไปที่ 256 ถ้าอยากใช้ยาวนะครับ ไปตรงนั้นเลยครับ iPad Air ถ้าอยากใช้ 256 จริงๆ ไปดูคลิปที่ผมเปรียบเทียบกับ iPad Pro M1 ไปได้เลยครับ ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ไปดูคลิปนั้นแล้วลองตัดสินใจดูก่อนว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อควรจะอัพไป Pro หรือไม่ อันนี้ก็ลองชั่งน้ำหนักดูได้นะครับ แต่บอกเลยว่าการใช้งานปัจจุบันกับแอปที่มีอยู่ปัจจุบันและอนาคตในช่วงประมาณ 3-4 ปีนี้ครับ 64 กิกมักจะไม่ค่อยพอครับ 128 จะเป็นจุดที่กำลังพอดีที่สุดนะครับ แต่ 64 กิกถ้าจะทำให้พอจริงๆอย่างที่บอกมันก็พอได้ แต่มันต้องเล่นแร่แปรธาตุกับมันนิดนึงนะครับ ฉะนั้นก็ลองชั่งน้ำหนักและลองตัดสินใจดูนะครับ ถ้ามีเคสสเปคเฉพาะในใจไม่แน่ใจซื้ออะไรดี ทิ้งคอมเมนต์ถามไปได้ครับ จะพยายามเข้าไปตอบให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ หวังว่าจะช่วยทุกคนได้นะครับตัดสินใจระหว่าง Gen 9 กับ Air 5 นะครับ ติดตาม AppleSheep ในคลิปหน้าว่าจะเป็นอะไร รอติดตามได้ที่ช่องนี้เลยครับ ขอบคุณครับ